สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินแหนมนะครับ วันนี้เราปิ้งแหนมดอนเมืองนะครับผม แล้วก็กินกับนี่เลยครับผมไม่ว่าจะมี
สมุนไพร
ทั้งขิงตะไคร้กระเทียมนะครับผมแล้วก็พริก
หัวหอม เอ้ยมีหัวหอม พริกพริกพริก
<laughs> ไปหามา
พริกพริกชี้ฟ้า
ไปหามาไปเดี๋ยวกินหัวหอมอ่ะ
หลุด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 
วันนี้ก็พบเจอกันตอนเย็นๆหน่อยครับผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดครับคุณผู้ชมเอาลุยเลย
พี่เกมไปไหนมา
ไม่ต้องรอไปทำธุระที่เชียงใหม่มาครับผม
อันนี้เชียงใหม่อีกแล้ว
นะ เร็วเร็วรีบกินครับผมเดี๋ยวจะมืดแล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะพบเจอกันมืดหน่อยคุณผู้ชม วันนี้ก็จัดแหนมย่างแหนมเลย กินกับตะไคร้
โอ้ยสดชื่นเลยพี่เกมใช่
สดชื่นใช่ไหม นี่ ดูนนย่างแหนมสิคุณผู้ชมดำปีเลย
เอา <laughs> มีอะไรเล่นด้วย
แหนมกินกับตะไคร้อร่อยเนี่ยแข็ง
ผมกัดนานไม่ได้เนี่ย กลิ่นแรงมาก
มา
มันหอมแบบขึ้นจมูกแล้วแบบเผ็ดเลย
อร่อย กระเทียม
เหมือนมีข้าวพี่เกมแต่แปลกผมไม่เคยกินแหนมแล้วมีข้าวอย่างเงี้ย
เหรอ
ให้มีข้าวนั่นแหละ
แหนมมันมีข้าวมันจะเปรี้ยวยังไงครับ
อ๋อเหรอ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
แหนมมันมีข้าวจะเปรี้ยวยังไง
ผมเพิ่งรู้เขาใส่ข้าวไว้ข้างในอย่างนี้เหรอ อันนี้ไม่รู้จริง
เค้ก เหนียว
ไม่กินข้าวอ่ะ
ข้าวเช้าผมยังไม่กินเลยคุณผู้ชม
อยู่ได้ไงทั้งวันเนี่ย
ลดน้ำหนักไง <laughs>
ไม่ดีต่อร่างกายครับอดข้าว กิน3 มื้อนั่นแหละดีแล้วอ้วนก็ไปให้อ้วนไป อันนี้อร่อยพี่เกม กระเทียมนี้อร่อย
อร่อย
มันไม่เผ็ดเกินอ่ะ
วันนี้เรามีขิงด้วยไง เข้ากันมาก
มันหอม จะเข้าไหม
เข้ามาก มาครับคุณผู้ชม ลืมชวนเลย
นัวมาก
ไม่รู้กินอะไร <laughs> กระเทียมก็ของชอบ ตะไคร้ก็ของโปรด ขิงก็ของมัก เป็นไง
หวานเฉย
โอ้โหเดี๋ยวก็ร้องไห้จ้าออกมาอีก
คนอย่างผมไม่เคยร้องไห้ ร้องไห้ตอนอกหัก <laughs> ครั้งเดียว
คุณผู้ชมอยากเห็นไหม อยากเห็นร้องไห้ไหม
10 ปีร้องไห้ครั้งหนึ่งอะ อกหัก
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
ทำไม
อยากเห็นไหม เอาไหม เราไหม
เขาหลุดมือไง
ไม่ได้ปอกมา
อ่ะกินละ
กัด
อร่อยดิ
กัดหัวนี่กัดหัวแล้วก็อันนี้ออก มากขนาด ถึง
เข้ากับผัก
อร่อยมาก ข้าวผัก โอ้โหดูควันคุณผู้ชมร้อนๆเลย ย่างมาแบบร้อนๆกินร้อนๆแบบอร่อยๆนุ่มๆชุ่มๆฉ่ำๆเลย
เนี่ยผมว่าแบบเนี้ยกำลังดีแล้วถ้านานกว่านี้แห้ง แห้งมาก
ขิงอ่อนไม่มี มีแต่ขิงแก่
ผมว่า อะไรนะขิงดอง ขิงดองน่าจะอร่อยนะถ้ามันกินกับแหนม
ไม่มี อร่อยดีแต่เราไม่มี
มันเปรี้ยวๆ
กระเทียมหัวใหญ่ นี่ ยัดเข้าไป ได้ไหม จะยัดทำไมไม่จับใส่ปากเลย อ่ะ
อร่อยมันกินแบบว่ากินแบบมีสเต็ปไง เอายัดใส่ปากมันเชยไป นี่เห็นไหมผมจะยัดใส่ปากแล้วผักตามก็ได้แต่ผมต้องพันไงเห็นไหม <laughs> มันเชยไปไง พันกินอะ เท่กว่า นี่
เฮ้ยพังหมดแล้ว
ผมกินผักเก่งไหมวันนี้
เจ๋งมาก นี่นะ ที่จริงอยากให้กินขิงกิน กระเทียมนะ
หนึ่งหัว ได้หนึ่งหัวแล้ว เกือบหมดหัวแล้ว
สักพักขนาดคุณผู้ชมนี่ขิง แต่ขิงแก่เลยดิ
เหนียวนิดนึง แต่ก็อร่อยอ่ะ มันแซ่บ
แต่ก็มันดีครับผมยิ่งแก่ยิ่งมัน
ยิ่งแก่ยิ่งมัน ทำแบบบึ้มบั่ม
ยิ่งอ่อนยิ่งด้อยประสบการณ์
โอ้ยยิ่งอ่อนก็ยิ่งฟิต
อะไรฟิต
ไม่มีอะไรหรอก
นอนกินพริกขี้หนูยังอ่ะ
ยังกินไปเลยพริกอันเนี้ยเผ็ดมาก ลองดูอันนี้เผ็ดกว่านี้อีก
พริกแดงมันสู้พริกเขียวไม่ได้พริกเขียวมันจะหอม
เอ้าคุณก็ลองดู
ลองไหมอ่ะรู้แล้ว
กินไปคำเดียวรู้เรื่องไง
ขิงแก่
กระเทียมกับตะไคร้เข้าสุดแล้ว ผมว่านะ มันดีมาก
วันนี้ฝนไม่ตกครับคุณผู้ชมวันนี้พอดีเลยครับผมถ้าฝนตกนี่ก็ยุ่งมากเลยแล้ว
ยากมาก
<laughs> ขิงอ่อน
เหมือนมันสลับตกอะวันนี้ ตอนเช้าตก ตอนเย็นไม่ตก
ดีแล้ว
แล้วผมก็จะไม่ไปโรงเรียน <laughs> เดี๋ยวนี้ไปไง
ต้องซื้อเสื้อกันฝนไว้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมเนาะถ้าฝนตกก็ใส่เสื้อกันฝนไป อันนี้ขี้เกียจไงได้เผลอได้ใจเลยได้พอดีเลยฝนตกมีข้ออ้างไงฝนตกไปไม่ไหว ไปไม่ทันเปียกอะไรเงี้ย
ก็บางที ถ้ามันหยุดผมก็ไปสายๆก็ไม่อยากเข้าแถวด้วยแหละ <laughs> มันแฉะ ไม่เอาน้ำมาเกิน
เอามาทำไม รุ่นนี้ไม่กินน้ำกลางคัน
เพราะว่าผมเผ็ดขิงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หน้าพี่จะ อืดเลย
เมื่อกี้ยังหล่ออยู่เลยนะ ตอนนี้อืดแล้ว
ไหนก็รอ รอที่ใจ
ยังไงอะ
ใช่ใบหน้า
ยังไง
ก็รอที่ใจใช่ใบหน้า
ใจหล่อยังไง
ก็สปอร์ตไง
โอ้ย สปอร์ต
ไม่เหมือนนนท์หรอก เข้ามาเลี้ยงเข้าเท่าไหร่นะ40
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น ผมไม่เคยว่าเป็นโอ้ผู้ชายใช้บ้านตามใครไม่ค่อยทันไง
ผู้สาวมาหาบ้านคุณผู้ชมมาเที่ยวหา รู้ไหมเลี้ยงเขาเท่าไหร่
น่า กินโอ้ย
เขามาหาทีเดียวเขาไปเลยเขาไม่มาอีก ไม่สปอร์ตอะบอกแล้ว
แล้ว
ต้องใจปั้ม จะเป็นป๋าต้องใจป้ำใช่ไหม
ผมพูดอะไรว่าผมจะเป็นป๋าเนี่ย
เพราะเขามาถึงบ้านแล้วนะคุณผู้ชม เขามาเที่ยว ต้องมีเท่าไหร่ต้องควัก จ่ายให้หมดวันแรกอะ เดทวันแรกอะรู้ไหม
จ่ายหมดแล้วผมเอาไหนกินอ่ะ
หาใหม่ดิ วันแรกอย่าให้เสียหน้า วันแรกจ่ายไม่อั้น
โอ้พี่เกมรู้แล้วทำไมตังค์หายไปไหนหมด เพราะอย่างนี้นี่เอง
กระเทียม มันแกะยาก
โอ้
เหลือ31ซี่คุณผู้ชม
ฟันแทบหัก
จะเหลืออีกไม่กี่ซี่นะ
กึบเลยเมื่อกี้ ถึงฟันจะหักแต่ก็ยังหล่อ นะครับ
หล่อมันฟันตกเหวอะ
ฟันตกเหวเป็นยังไง
ฟันไม่ครบอะคุณผู้ชมฟันตกเหว
เฮ้ยอะไรเนี่ย ฟันตกเหวเป็นยังไงไม่เคยเห็นอะ
หน้าโบ้อะ
พี่เกมเนาะ
เห็นมันตอนยังไม่ตกยังไหม
หน้ามันก็แย่อยู่แล้วอะ
หน้ามัน ไม่อะหน้ามันก็เร็วๆหน่อย
มันก็ยังแย่อยู่ดีอะ
ตกปุ๊บหน้าก็บู้เลย
หล่อกว่าเดิม
ฟันก็หล่อเงี้ยฟันก็หายไปซี่อย่างเงี้ย
โอ้ย กินดีกว่าอร่อยกว่าเยอะ หอมฉุย
ขิงอ่อน
อ่อนนะ
ไปปลายนี่
มันเลือกยังไงขิงอ่อนขิงแก่พี่เกม
นี่
นี่อ่อนเหรอ
ไปปลายมันจะอ่อน นี่
อันเขารอดเนี่ย โอ้ อ๋อดูจากสีใช่ไหมก็สีแบบ สีที่แบบซีดๆหน่อยมันก็แก่ สีเข้มๆก็อ่อนอ๋อ
แล้ว เพราะว่าอ่อนๆมันอยู่ปลาย
อันนี้กินอร่อยกว่าเยอะเลย
เขาโครงมันอ่ะ โคนมันอ่ะมันจะก็แก่ยิ่งมันแตกเนี่ยมันจะอ่อนเนี่ยแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยไหม ปลายมันจะอ่อนแล้วกัดเข้าไปมันก็จะเริ่มแก่ เข้าใจ
อ๋อเข้าใจ
มาคุณผู้ชมครับผมแม่ตอนนี้ก็ หายสั่นเลยคุณผู้ชมครับผมอันนี้ข้าวเช้าผมเลยนะครับพอดีนั่ง ตื่นเช้าแล้วก็ไปรอรถไฟ กะว่าจะไปซื้อของบนรถไฟกิน
ฝนตก
ฝนตกแม่ค้าไม่ขึ้นมาขายครับผมได้กินน้ำไปสามอึกเอาพอดีมันมีติดในกระเป๋า แค่ค่อนขวด
เหรอ
แล้วจนกว่ามาถึงบ้านอ่ะกินน้ำนิดเดียวข้าวไม่ได้กินเลย
โอ้เป็นผมน็อกแล้วน่ะอยู่ไม่ได้จริงๆว่า
ไม่น้องเราก็อยู่เฉยๆดิให้
ร่างกายผมนี่มันต้องการพลังงานตลอดเวลาไง
เราก็อย่าขยับเยอะนะครับผม
คือแบบมีกล้ามเนื้อไงแล้วแบบพลังงานมันก็ต้องแบบใช้เยอะ
คือเถอะรำคาญ เหมือนมีความรู้อะ
อย่างผมก็ไม่ใช่โง่สักหน่อยล่ะผมก็ฉลาดพอตัว
รำคาญครับผม
ฉลาดเกินเลยดิฉลาดเกิน โอ้เต็มพื้นเลย
ตะไคร้ หักฝั่งนี้ก็ได้ เย็นอร่อยเนาะ มันไม่เย็น
อะไรที่มัน ร้อนๆอุ่นๆกินอร่อยหมด มันเป็นของมัน
กระเทียมสักหัวหนึ่ง กินกับวาซาบิอร่อยไหม
ฮะ
วาซาบิ
อะไร
เนี่ย
ไม่น่านะมันไม่เข้ากัน
ไม่เข้าอ่ะ อ้าว อะไรที่ยังไม่ลองอ่ะต้อง
อันนี้แบบมันออกแนวแบบว่า ก็น่าจะเข้านะเพราะมันเป็นอาหารแบบหมักๆดองๆเหมือนกันอ่ะ
มันต้องลอง ถ้าไม่ลองจะรู้ยังไง
อันนี้ก็คล้ายๆวาซาบินะผมว่า หาแนวกินอย่างเงี้ย
โอเคครับคุณผู้ชมอ่ะ
วาซาบิ
ขิงสะใจอ่า
นี่ ข้าวเหนียวกับ
ได้แล้ว น้องอ่ะ มา
เพื่อนมา
คุณผู้ชม มาใหม่
ชื่ออะไรเพื่อน
ชื่อโชคดี โชคดี
หมา พันธุ์อะไรนะเพื่อนบีเกิลนะ
บีเกิลผสมหมาอะไรไม่รู้ครับผม
หูยันยาน
ไม่รู้พันธุ์อะไรไม่รู้
หูยันยานตัวยาวๆขาสั้นๆนะ
ไปแต่คลิปนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินแหนมนะครับผม
อร่อยมาก
เฮ้ย ต้นคลิปเราบอกว่าแหนมหรือไส้กรอก
แหนมไส้กรอกอะไรนะ
เหรอ นึกว่าไส้กรอกบอกคุณผู้ชมเป็นไส้กรอกแล้วบอกไม่รู้แล้ว
แหนมผมได้ยินว่าแหนมใช่
แหนมใช่ไหม โอเค
แล้วพี่เกมความจำเริ่มไปแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเร็ว
บ๊ายบาย
น้องอยากกินหรือเปล่า
มันอ้วนเร็วมากเลยนะ
กินอาหาร